ชาวบ้านออกไปหาปลาแล้วเขาก็ได้ตัวนี้มาเฮ้ยตัวอะไรทำไมมันคล้ายๆพญานาค
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โฮ
มันมีปลาแบบนี้อยู่จริงเหรอ
ตัวมันยาวๆอ่ะ
เออยาวๆเอางี้
คุณแต่มันเหมือนปลาช่อนเหมือนกันนะ
แว็บ เออเหมือนปลาช่อนแต่พอมันยาวมากๆเอานึกถึงปลาไหลแฮะ
ค่ะ
เออแต่ปลาไหลตัวมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้
เออ ใช่ปลาไหลมันจะไม่ใหญ่
ใช่ปลาไหลตัวไม่ได้ใหญ่อย่างนี้
เหมือนปลาช่อน
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่เรื่องของเรื่องเขามีความเชื่อแล้วเห็นแบบนี้แล้วเชื่อเลย
อุ้ย เออ
พญานาคหรือเปล่าเขาบอกว่าอาจจะเป็นลูกของพญานาคหรือพญานาคก็จำแลงแปลงร่างมาก็เป็นไปได้
อืม
เหรอ
นั่นคือคนที่เขามีความเชื่อนะ
อืม
พอชาวบ้านเขาเห็นปั๊บคนที่เขาจับได้อะ
อืม
ไปลูบก่อนไปลูบไล้ขอโชคขอลาภแล้วสักพักก็ปล่อยไปโอ้ยแหมเอาเอาเท้ากวักน้ำเลยเหรอ
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าปล่อยกลับคืน
<chuckles>
อา
สู่ธรรมชาติต่อไป
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยเห็นแบบนี้แล้วตกอกตกใจเหมือนกันนะ
อืม
หลายคนได้ดูคลิปนี้บางคนมาให้ความเห็นเอาไว้ สิ่งที่เห็นสิ่งที่พบปลาอย่างนี้ลักษณะแบบนี้เขามาคอมเมนต์ไว้เลยนะ
อืม
ว่า
บอกว่าอาจจะเป็นปลาสะแงะ
ปลาสะแงะ
ฮะ
ปลาสะแงะครับ
เหรอ
อาการของปลาสะแงะจะเป็นยังไง
ยังไง
มันก็จะสะเงาะสะแงะหมดแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ๋อเหรอไม่ใช่ไม่ใช่สะเงาะสะแงะ
อันนั้นคุณ
ชื่อปลากับอาการมัน
ใช่ไหม
ปลาสะแงะเหรออ๋อ
ไม่เหมือนกัน
ปลาสะแงะเอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะไปตอง
ปลาตูหนา
เออเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนปลาน้ำจืดที่หายากลำตัวมันจะยาวใหญ่ลักษณะคล้ายกับปลาในคลิปก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เขาบอกว่าคล้ายๆปลาไหล
อ๋อ
ถ้าเป็นปลาสะแงะอะนะ
อืม
ปลาสะแงะเออ
เออแต่ตัวมันจะใหญ่กว่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
เนี่ยเขาว่ากันว่าอาจจะเป็นปลาสะแงะนะ
ปลาสะแงะ
เขาบอกความยาวมันน่าจะยาวได้ถึง หนึ่ง เมตร หรือว่า หนึ่ง เมตรครึ่งเลย
ยาวอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ดูเป็นไปได้นะดู
เอออย่างอย่างเจ้าตัวเนี้ยใช่ไหมโอ
นี้ด้วยนะ อุ้ยแต่มัน
้
มันไม่น่ามันดิฉันเป็นคนหนึ่งถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ไม่กล้ากินอ่ะ
เออจริง
เออ
มันแปลกอ่ะมันแปลกกว่าปลาปกติแล้วก็เลยคิดว่ามันปล่อยมันไปเถอะอย่างนั้นอ่ะ
เออ ใช่ไหม
เนาะ
เออ
โอ้เอาเอา
เออเมื่อกี้เขาเจอที่ไหนนะ
นี่นี่เขาเขาไม่ได้บอกว่าเจอที่ไหน
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ยเขาจะพบเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็แถบตะวันตกไปจนถึงจังหวัดแบบแม่ฮ่องสอนเลย
เจอ อ๋อเหรอ
โอ
แล้วมีชื่อพื้นเมืองภาษากะเหรี่ยงด้วย
อ๋อ้
เรียกว่าย่าที
โอ้เหรอ
โอ้โห
เออ
เอาเอาเอา
อ่ะชื่อเรียกมันก็เรียกกันหลาย
อันนี้ตามวิกิพีเดียนะ ให้
อืม
อย่าง
ข้อมูลเพิ่มเติมกันดู
อ่านะแต่ในในบางคนบอกว่ามันเหมือนพญานาค
ครับ อืม